สวัสดีค่ะนักเรียนและก็นักเรียนที่อยู่ปลายทางทุกโรงเรียนนะคะและคุณครูที่อยู่ปลายทางทุกท่านวันนี้เราพบกันในชั่วโมงที่2ในกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะเช้านี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่15เดือนกันยายนนะคะพุทธศักราช 2554 วันนี้นักเรียนของคุณครูต้นทางนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ทับอะไรคะลูก ทับ3นะคะวันนี้นักเรียนต้นทางของโรงเรียนวังไกลกังวลเป็นนักเรียนห้อง3นะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1/1 ทับ2ก็จะเป็นห้องเรียนปลายทางของเรานะคะ กลุ่มที่1กลุ่มที่1กลุ่มที่1วันนี้กลุ่มที่2รวมแล้วกี่คนคะลูกวันนี้ มีใครหยุดไหม ทั้งหมดกี่คนคะวันนี้35คนใช่ไหม35คนใช่ไหมลูกดังนั้นนะคะวันนี้ก่อนเรียนเด็กๆจะเห็นว่า เพื่อนๆเรายังไม่มีความพร้อมเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมาเคลื่อนไหวประกอบเพลงกันหนึ่งเพลงก่อนเพื่อเตรียมความพร้อมและก็กายบริหารกันก่อนนะคะทั้งหมดจัดแถว ทั้งหมดยืนขึ้น ปลายทางด้วยนะคะลูกเดี๋ยววันนี้อากาศข้างนอกก็มัวมัวฝนใกล้จะตกนะคะเดี๋ยวเราจะมาเป็นสิ่งแวดล้อมธรรมชาติกันดีกว่า พร้อมแล้วทั้งหมดจัดแถว แถวที่1แถวที่2แถวที่3และแถวที่4นะคะผู้หญิงน่ารักมากแถวที่3และแถวที่4เอาละค่ะปลายทางเรียบร้อยยังคะลูก เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาฝึกเพลงเมฆกันวันนี้เราจะเตรียมให้ฝนตกตอนเย็นนี่แหละเผลอๆจะตกตอนเที่ยงแล้วที่หัวหินนะคะเอาละค่ะ เพื่อนๆปลายทางของเราก็เป็นไงคะลูกหลายๆจังหวัดกำลังน้ำท่วมอยู่นะคะ
ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอย
ไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า
ลอยไปลอย
ไปลอยมา ลอยมาลอยไปเอาร้องไปด้วยค่ะลูกร้องไปด้วย
ฉันเกิดขึ้น
จากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ
ฉันคือเมฆ
ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า
ลอยไป
ไปลอยมา
ลอย
มาลอยไป
ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา
อยู่บนฟากฟ้า
ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา
แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ
ฉันคือเมฆ
ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป เอาละค่ะวันนี้เด็กๆของคุณครูเป็นเมฆแล้วนะคะแล้วก็เป็นเมฆที่ลอยอยู่บนท้องฟ้ากลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่หนึ่งตอนนี้ยังเป็นเมฆอยู่เปล่าคะลูก กลุ่มที่หนึ่งเป็นเมฆไหมคะ เด็กๆบอกว่าเป็นเมฆปรบมือหนึ่งครั้ง กลุ่มที่สองปรบมือหนึ่งครั้ง กลุ่มที่หนึ่งปรบมือสองครั้ง มีเสียงอะไรคะลูกอะไรตกนะคะ ไม้บรรทัดตกใช่ไหมคะอ้าวกลุ่มที่หนึ่งตะกี้เราเป็นเมฆคราวนี้คุณครูจะดูที่ว่าเมฆของคุณครูเนี่ยเตรียมพร้อมจะเป็นฝนหรือยังกลุ่มที่หนึ่ง ปรบมือ3 ครั้ง อุ้ยทำไมเสียงเบาจังเลย เอาใหม่เอาใหม่ปรบมือ3 ครั้ง ยังไม่พร้อมเอาใหม่กลุ่มสองกลุ่มสองปรบมือ3 ครั้ง กลุ่มที่หนึ่งเดี๋ยวต้องตัดคะแนนแล้ว ปรบมือไม่พร้อมกันเอาใหม่คุณครูให้แก้ตัวอีกหนึ่งครั้งนะคะกลุ่มที่สองก็ได้แล้วเดี๋ยวจะให้คะแนนแล้วกลุ่มที่หนึ่ง พร้อมไหมยังคะลูกเก็บของให้เรียบร้อยอะไรของใครตกเมื่อกี้ อ้าวเก็บไว้เรียบร้อยแล้วก็ เตรียมพร้อมนะคะ กลุ่มที่หนึ่งพร้อมไหมยังคะลูก พร้อมแล้วปรบมือใหม่พร้อมกัน3 ครั้ง ครั้งนี้ไม่ต้องลูก เอาละยังไม่ให้คะแนนดีกว่า คราวนี้มาดูเมฆแล้วก็มีฝนตกลงมาตกลงมาแล้วกลายเป็นอะไรคะลูก กลายเป็นน้ำน้ำกำลังท่วมใช่ไหมตอนนี้อ้าวมาดูภาพจากหนังสือพิมพ์หลายๆจังหวัดนะคะน้ำท่วมหลายๆจังหวัดตอนนี้มีจังหวัดไหนบ้างนะคะให้เด็กๆได้เห็นว่าฝนตกมากๆก็ทำให้น้ำมากนะคะ จังหวัดสิงห์บุรี น้ำซัดสะพานขาดภาพนี้จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ คุณครู จะเห็นว่าช่วงนี้หลายๆโรงเรียนก็ปิดไปแล้วเพราะอะไรคะลูกเพราะว่าน้ำท่วมโรงเรียนใช่ไหมคะ นี่ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะมาดูจังหวัดอื่นบ้าง จังหวัดพิษณุโลกเกือบมิดบ้านเลยนะคะ จังหวัดพิษณุโลกเห็นไหมคะน้ำยังเยอะมาก น้ำยังเยอะมาก เด็กๆชอบไหมน้ำท่วมเนี่ย โอ้ไม่มีใครชอบนะคะน้ำท่วมมากเนี่ยเดือดร้อนไหมคะลูก เดือดร้อนเพราะอะไรล่ะ นอนได้ไหมเนี่ยน้ำท่วมอย่างเงี้ย ได้ไหมคะ นอนก็ไม่ได้ต้องหนีน้ำไปอยู่ที่สูงสูงใช่ไหมคะที่สูงสูงที่สามารถที่จะไป ให้ความปลอดภัยแก่เราได้น่าเห็นใจ จังหวัดต่างๆที่กำลังได้รับความเดือดร้อนนะคะ เพราะดังนั้นคนไทยเราก็ต้องช่วยกันนะคะช่วยกันเอื้อเฟื้อช่วยเหลือผู้ที่กำลังเดือดร้อนเรื่องน้ำท่วม มาดูจังหวัดจันทบุรีบ้างนะคะทางภาคตะวันออกนะคะเมื่อกี้ภาคกลางจังหวัดสิงห์บุรีภาคเหนือตอนล่างพิษณุโลกนะคะน้ำเขายัง ท่วมอยู่นี่ไปภาคตะวันออกนะคะจันทบุรีเดินไม่ไหวต้องใช้เรือช่วย ต้องใช้เรือ ช่วยขนของถ้าเป็นไงคะลูก ในที่ชุมชนก็ต้องเป็นไงช่วยกันไหลแรง จังหวัดสุโขทัยมาดูจังหวัดสุโขทัยกำลังสร้างสะพานชั่วคราวนะคะ เห็นไหมคะน้ำซัดจนสะพานขาดแล้วทางรัฐก็ต้องเข้าไปช่วยไม่งั้นชาวบ้านก็จะสัญจรไปไหนมาไหนไม่ได้ลำบากเหมือนคนอยู่ติดเกาะ อาหารก็ไม่มีกินน้ำก็ไม่มีดื่ม ใช่ไหมลูกเรียกว่าลำบากกันหมดทั้ง ชุมชนเลย มาดูที่จังหวัดเชียงใหม่บ้างนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ก็บอกว่าแจกของช่วย จังหวัดเชียงใหม่ก็มีหน่วยที่ช่วยเหลือนำ อาหารสิ่งของไปแจกนะคะบ้านที่ถูกน้ำท่วม มาดูจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบ้าง นะคะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็เร่งกำลังเร่ง ซ่อม ถนนซ่อมสะพานเพื่อให้ใช้สัญจรไปมาได้สะดวกนะคะแต่ละชุมชน มาดูจังหวัดสุพรรณบุรี สุพรรณบุรีนะคะหลายๆจังหวัดวันนี้ให้เห็นกันเลย สุพรรณบุรีหนีไม่ทันเห็นไหมคะน้ำมาเนี่ยรถจอดอยู่ที่บ้านยังไม่ทันเลยบ้านชั้นล่างเนี่ยไปหมดเลยน้ำเข้าหมดเลยนะคะเหลือชั้นสองที่สามารถจะอยู่ได้ มาดูที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะสภากาชาดก็เป็นไงกำลังเข้าไปช่วยเหลือ นะคะ ศิลปินร่วมซับน้ำตานะคะสภากาชาดและก็พวกเหล่าศิลปินตัวอย่างนะคะ มาดูจังหวัดเลยบ้างนะคะ จังหวัดเลย จังหวัดเลยอยู่ทางภาค ตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะคะ ชาวบ้านเป็นไง ชาวบ้านบอกว่าพลิกโอกาส จับปลาเห็นปลาไหมคะ คราวนี้ชาวบ้านก็บอกว่าช่วยกันจับปลาเพราะว่ามีปลาที่น้ำท่วมเนี่ยทำให้ชาวบ้านได้ปลามารับประทานด้วยนะคะนี่ก็เป็นหลายๆจังหวัดที่คุณครูนำข่าวมาให้เด็กๆดูวันนี้ อีกจังหวัดหนึ่ง จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ทหารช่วยกันสร้างเขื่อนกั้นน้ำนี่ก็หน้าโรงเรียนนะคะหน้าโรงเรียนเป็นภาพที่หลายๆจังหวัดที่คุณครูนำมาฝากวันนี้ว่าน้ำท่วมเกิดจากอะไรคะลูกฝนตก จำนวนมากแล้วก็เกิดอะไรคะลูกเกิดปัญหาตามมาก็คือน้ำเยอะมากปีนี้ทำให้เดือดร้อนกัน ทั่วนะคะทั้งภาคกลางภาคเหนือภาคตะวันออก ยังเหลือจังหวัดของเรานะของเราฝนยังไม่ตกเรายังมีโอกาส อยู่กันอย่างสบายช่วงนี้นะคะ เอาละค่ะวันนี้ก่อนเรียนคุณครูพาเด็กๆไปไหนดีล่ะ ไปดู เมล็ดผักของลุงคำดีกว่านะคะ ไปดูเมล็ดผักของลุงคำว่าลุง